เอาละค่ะ เราเริ่มไลฟ์สดแล้วนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการไลฟ์สดงานในช่วงเย็นนะคะของเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ นายจิระนะคะ แล้วก็นางสาววชิราพรค่ะ ในระหว่างนี้นะคะกำลังรอท่านผู้ชมท่านอื่นเข้ามานะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาเห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมกันค่ะ สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวคะ ตอนนี้นะคะก็มีผู้เข้ามาฟังเรานะคะ เยอะแล้วนะคะ หันหน้ามาให้ท่านแขกแขกผู้มีเกียรติดูหน่อยค่ะ ค่ะ นะคะในวันนี้นะคะก็เป็นพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะ ระหว่างเจ้าบ่าวนะคะนายจิระนะคะ แล้วก็เจ้าสาวค่ะ นางสาววชิราพรค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เลยต้องมีการจัดงานแบบไลฟ์สดนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ เปิดถอดหน้ากากนะคะ กันแค่สองคนนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดรัวๆได้เลยนะคะ ขอหัวใจด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรารอท่านผู้ชมอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่บนดาดฟ้านะคะ เตรียมจะทำพิธีการตัดเค้กค่ะ อ่า อ่าในระหว่างนี้นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคะโพสท่าได้เลยค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แคปรูปสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะ แคปได้เลยนะคะ ทุกคนคะแคปรูปได้เลย เอา acting เต็มที่เลยค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่ะ mini heart เจ้าสาวคะขอ mini heart ด้วยค่ะ อืมท่านผู้ชมกำลังเข้ามาเยอะเลยนะคะ รอสักครู่เนาะญาติญาติเราเยอะนิดนึงค่ะ รอนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ บรรยากาศก็อาจจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะจัดพิธีได้นะคะ
แต่แต่กล้องรุ่นรุ่นเราก็ตั้งรูปได้เลย
เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดหัวใจรัวๆได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนดาดฟ้าเนาะ ในระหว่างที่กำลังรอแขกท่านผู้มีเกียรติท่านอื่นๆนะคะ เราชมวิวสักครู่หนึ่งค่ะ วิวสวยนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ หลังจากฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆเนาะ นี่แอบมีฉากหวานค่ะ แหมแพนกล้องหนีไปนิดเดียวเองนะคะ อ่ะ เขินนะคะ ไม่ต้องเขินค่ะ ถึงขั้นนี้แล้วเนาะ โอ้ มีแขกเข้ามาเยอะเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจรัวๆเลยจ้า คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็มีผู้เข้ามาชมหลายท่านแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ออกไปเนาะ เดี๋ยวญาติของเราจะได้เข้ามาดูด้วยกันเยอะๆเลยค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ เดินเข้ามาเพื่อทำการตัดเค้กนะคะ เชิญเลยค่ะ
ถอยหลังไว้นะ วิ่งกลับ ปล่อยปล่อยปล่อยข้างจับแขน แขน
ภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะ
มืดแล้วครับมืดมืดเราไป
มืดไปนิดนึงจ้า อ่า มามามา
เข้ามาแล้ว
อ่า โอเค ภาพได้แล้วค่ะ อ่ะ ขอเชิญนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ เดินเข้ามาตัดเค้กได้เลยนะคะ เค้กเราเป็นแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเนาะ
มาถ่าย เดี๋ยวถามก่อนบอกก่อนเค้ก
ร้านของขวัญ จากเพจร้านของขวัญนะคะ
เค้กนี้จากเพจร้านของขวัญนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับเพื่อนผมเองนะฮะ
อ่าโอเค อ่ามือมือใครต้องอยู่ข้างบนข้างล่างคะเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่า ยิ้มนิดนึงนะอ่ะตัดจ้า ในระหว่างนี้นะคะ ทางบ้านนะ แคปรูปได้เลยจ้า ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงจ้า เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เค้กเลยครับ
ตัดเค้กเสร็จแล้วนะคะ ตัดกันง่ายๆเนาะ อ่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ทางบ้านสามารถแคปรูปได้ค่ะ ค่ะหลังจากการตัดเค้กเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ กล่าวอะไรสักสักนิดหนึ่งกับท่านที่กำลังเข้ามาฟังอยู่นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆนะคะ
เอาเลย
เชิญค่ะอ่ะ เริ่มจากใครก่อน เจ้าสาวก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่คอย support ทุกเรื่องนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ งานวันนี้นะคะจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาด ผู้ชมนะคะ แล้วคนสำคัญที่มาช่วยงานในวันนี้ก็คือพี่สาวของเจ้าบ่าวนะคะ และน้องสาวของเจ้าสาวนะคะ ก็ยุคนี้นะคะเป็นยุคโควิดนะคะ ก็ ต้อง นึกถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ ความรักของเราก็จะทำให้ดีที่สุด ค่ะ
ค่ะ ปรบมือรัวๆเลยค่ะทางบ้าน <laughs> อ่า ต่อไปนะคะ เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวพูดอะไรนิดนึงค่ะ
นะครับอ่าสวัสดีครับ
พูดเสียงดังๆเนาะ ลมอาจจะแรงนิดนึงค่ะ
ก็ ต้อง ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่แล้วก็พี่สาวนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องทุกๆคน แล้วก็ผู้มีอุปการะและคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ อ่าหัวหน้า ทีมงาน ทุกคนนะครับ หลานๆ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ว่าให้ผมมาถึงทุกวันนี้นะฮะที่ว่าจนมาถึงอยู่อยู่ณจุดๆนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆอ่า ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับผมเนาะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับพูดไม่ค่อยเก่งเลยฮะได้แค่นี้แหละฮะได้แค่นี้จริงๆก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วถือว่าพิธีในการตัดเค้กนะคะ ก็เป็นพิธีการฉลองมงคลสมรสนะคะ ที่เราจัดกันง่ายๆในสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ช่วงเช้าจริงๆนะคะ เรามีการจัดพิธีมงคลสมรสเป็นแบบไทยๆไปแล้วนะคะ ช่วงบ่ายก็เป็นในส่วนของการตัดเค้กนะคะ ก็ทั้งสองคนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคู่บ่าวสาวในชีวิตจริงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการแต่งงานแบบไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็ญาติทั้งหลายนะคะ ก็ได้รับรู้การแต่งงานในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมีการถ่ายรูปนะคะของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะ ก็ทุกคนก็ยังสามารถที่จะร่วม ดูภาพ การถ่ายรูปครั้งนี้ได้นะคะ ค่ะอ่ะ ช่างภาพคะขอเชิญช่างภาพนิดนึงนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวคะเก็บรูปคู่เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ สำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ท่านใดเนี่ยอยากได้รูปคู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ รบกวนนะคะ inbox รูปของตัวเองเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อให้นะคะ อยากได้รูปคู่แบบชุดไทย หรืออยากได้รูปคู่กับ ชุดที่เป็นงานตอนเย็นนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะจัดให้นะคะ ค่ะ มีผู้เข้ามาชมเยอะเลยนะคะ มีการอวยพรด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะครับ คุณต้อม ยินดีด้วย โอ้มีการแคปรูปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ในระหว่างนี้นะคะยังกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ให้ญาติๆพี่ๆน้องๆของเราได้เข้ามาร่วมรับชม แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีได้ค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ก็ โอ้เจ้าบ่าวบอกหอมแก้มค่ะ เจ้าบ่าวบอกให้หอมแก้มนะคะ
กันกัน
เอาหันซ้ายหันขวาไม่มีใครเท่าไหร่นะคะอาเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ เอาได้เลยค่ะอ่ารูปนี้นะคะ เตรียมตัวแคปค่ะ เตรียมตัวแคป แคปเลยค่ะ ช่างภาพคะถ่ายรัวๆค่ะ ถ่ายรัวๆไม่ต้องกลัวเมมเต็มนะจ๊ะ ถ่ายไปเลยจ้า เขินเนาะ เขิน ช่วงเช้าเป็นเจ้าบ่าวหอมแก้มไปแล้วนะคะ ช่วงเย็นก็เลยเป็นเจ้าสาวหอมแก้มบ้างค่ะ เนอะ อ่า ในระหว่างนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะโพสท่าอีกค่ะ ให้ทางบ้านได้ดูกันเนาะ อิจฉากันเล่นๆนะจ๊ะ อิจฉากันเล่นๆ หวานจริงๆคู่นี้ค่ะ
ขอบคุณ
อ่าเจ้าสาวขอบคุณมานะคะ นะคะถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจรัวๆค่ะ อ่าเจ้าสาวบอกอยากพูดอะไรอีกนิดนึงไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องร้องร้องร้อง
เจ้าสาวไม่ต้องร้องไห้ค่ะ อ่าอ่าอ่าพูดนิดนึง เจ้าสาวเขินนะจ๊ะขอหัวใจรัวๆเลยจ้า อ่ะ
อืม
เจ้าสาว
ขอบคุณนะคะ
เจ้าสาวร้องไห้เนาะ
ดูกล้อง ดูกล้อง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ไม่ได้มีพ่อกับแม่หรือว่า เพื่อน หรือญาติมานะคะ แต่ว่า เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ แต่ถ้าโควิดซาก็จะได้เจอกันค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะเจ้าสาว <laughs> ซึ้งนะคะซึ้งซึ้งไม่เป็นไรเนาะก็มีท่านผู้ชมทางไลฟ์สดค่ะที่ร่วมรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะโอ้เจ้าสาวซบเลยค่ะ อ่า
มันไม่ได้
ฉากหวานอีกแล้วนะคะฉากหวานอีกแล้ว
ขอบคุณขอบคุณ
โอเคค่ะ
เล่นไปเล่นมาน้ำตาหลุดตาม
ในระหว่างนี้นะคะท่านผู้ชมคะมีคอมเมนต์อะไรบอกมาได้เลยค่ะ นะ
อยากให้เรา
<laughs>
อยากให้ทำอะไรไหม
ช่วงนี้นะคะก็ก็เป็นช่วงการเก็บรูปนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวโพสได้เต็มที่เลยค่ะ
ทำอะไรไหม นี่นี่เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่ามีหัวใจรัวๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คือพิธีของเราเสร็จไปแล้วเนาะจะเป็นในช่วงของการเก็บรูปเก็บบรรยากาศค่ะของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
อ่าสวย
ทางบ้านก็จะได้เห็นบรรยากาศนี้ด้วยนะคะเห็นแบบเรียวๆจริงๆไปเลย นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจรัวๆเลยค่ะ
กล้อง
พี่มด
มันก็มันก็
แคปได้เลยนะคะทางบ้านไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าเออยังอยู่นะคะยังอยู่อ่ายังได้ยินอยู่เนาะได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ
ลองมาถ่ายรูป
พิมพ์ข้อมูลเข้ามาหน่อยนะคะอ่าในระหว่างนี้เจ้าสาว
โอ้แล้วโอ้
เช็ดน้ำตานิดนึง
มีน้ำตาเออใส่น้ำตา
<laughs> เช็ดน้ำตานิดนึงค่ะกำลังซึ้งกินใจเลยค่ะ โอ้คุณ ภูทดลนะคะบอกว่าน่ารักค่ะน่ารัก <laughs> เจ้าสาวเขินยิ้มเลยอ่ะ สวยจังเจ้าสาวเจ้าบ่าวหล่อมากๆอ่าช่างภาพคะเก็บรูปรัวๆค่ะเก็บมุมซ้ายมุมขวามุมเงยมุมก้มนะจ๊ะเอาให้ทุกมุมจิกให้กล้องแตกไปเลยจ้า คุณฟงไม้นะคะบอกยินดีด้วยค่ะแล้วก็หัวใจสามดวงนะจ๊ะขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะคุณหนึ่งฤทัยขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ
งั้นขอบคุณ ลงอีกอันดับเดียว
อืม เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกฝนใกล้จะมาแล้วเดี๋ยว
โอเคครับ
ขอรีบขอตัวไปก่อนละกันนะคะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะคะ
ก็
คุณวิพรรัตน์ บี ดับเบิลยู บอกว่าหอมแก้มแสดงว่าเมื่อกี้มาไม่ทันใช่ไหมคะ ขออีกรอบนึงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ใครใครหอมอ่ะ
ฮะ ใครหอมก็ได้หอมเธอจ้า หอมเธอจ้า โอ้ยสวยงามมากค่ะ วิวสวยยินดีอีกรอบ อ่ะ รูปนี้นะคะ ทุกคนคะ เตรียมค่ะ เตรียมตัวแคปค่ะ แคปไปเลย เขินไม่รู้ใครเขินใครกันแน่นะจ๊ะ อ่า ใครได้รูปแล้วก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะคะ ไว้เป็นหลักฐานเนาะ โอ้ คุณปูนบอกหอมแก้มหอมแก้มเมื่อกี้หอมไปแล้วไง คุณฟองไม้บอกมีน้องไวๆนะ อ่ะ พยักหน้าจ้า โอเค ตามนี้นะคะ <laughs> ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวฝนใกล้จะมาแล้วนะคะ ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องขอตัวนะคะ อ่า bye bye แขกผู้มีเกียรติอีกรอบนึงค่ะ bye bye นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ